มาอีกแล้ว เอา โอ้ ฝุ่นจะนับเลย เอา โอ้ นู่น ไอ้นู่นไปทางนู้น เอา โอ้ ฝุ่น ทีมงานสายบรรทุก โอ้ ยังอยู่ที่เดิมนะพี่น้องนะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่กล้าอีกแล้ว โอ้ สายลั่นอีกแล้ววันนี้ ลั่นทุ่ง สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดี FC แฟนเพจทุกท่าน สวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวด์V2 นะครับ อ้าว กลับชมคลิปกันต่อครับพี่น้อง ต่อจากคลิปเมื่อวานเนาะ อ้าว โว้ว โว้ว โอ้ ลั่นอีกแล้ว ลั่นอีกแล้ว โอ้ ลั่น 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 เอา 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 ติด ติด เอา เอา ยาวไป ยาวไป อีก โอ้ ลั่นโน่น ดินนุ่มแล้วนี่ โอ้ สดจัดน่าดู ยาว ยาว ตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะ ดินเหนียวหมดแล้ว เนี่ย ดินเหนียวหมดแล้วนี่ นี่ก็ดินเหนียว ดินเหนียวหมดเลยเนี่ย อันนี้จะทำการเกรดลงสระนะครับ โอ้ ลงน้ำไปแล้วครับที่นี่ <laughs> โดยเจ้ารถไถ GS 115 แรงม้า ทำการเกรดลงสระไปแล้ว นี่นี่ ลงไปเลย ไม่ลงใช่ไหม ลงมั่งเลย นี่ แต่ไม่ใช่ลงไปทางรถนะ <laughs> แต่ถ้าลงไปทางรถนี่เรียบร้อยเลยนะพี่น้อง เอา
แล้ว
จอด โอ้ ทางนู้นพอทางนู้นแล้ว เยอะอยู่นะพี่น้อง อีกหลายเดือนนะกว่าจะเสร็จตรงนี้ อีกหลายเลยแหละ นี่ หมดเลยนี่ อันนี้ก็มีหนึ่ง อันนี้ก็เทอยู่ มาชมคลิปกันต่อครับ โอ้เกือบจมละ ดินนวมมาแล้วนี่ ถนนอาจจะ นืดๆไปหน่อย